No 水จริงเหรอ ควาน no สวยคนสวยเหรอคนได้ให้ฉันดูคนหน้าตาสวยไม่สวยได้ไหมคะตอนนี้คุณ open your iPhone ค่ะคุณไม่ได้ดูคนหน้าตาคนสวยมากใช่ไหม
มาต่อกันที่เรื่องราวของสาวคนนี้บ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวขุยอันนะคะคู่จิ้นอีกหนึ่งคนของหนุ่มแน็กชาลีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งต้องบอกได้เลยค่ะว่าสาวขุยอันของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ FC แฟนคลับคอยจับตามองกันเยอะแยะมากมายเอามากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะและนี่เลยค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเลยนะคะสาวขุยอันของเราค่ะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับ FC แฟนคลับอยู่นั่นเองแต่ว่าใดๆแล้วนะคะในบางช่วงบางตอนนั้นสาวขุยอันของเราค่ะก็เจอชาวเน็ตแซะกลางไลฟ์แล้วล่ะค่ะว่าโนสวยโอ้โหงานนี้เนี่ยสาวขุยอันของเราก็ถึงกับฟาดชาวเน็ตท่านนี้ไปเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
No 水จริงเหรอ ควาน no สวยคนสวยเหรอคนได้ให้ฉันดูคนหน้าตาสวยไม่สวยได้ไหมคะตอนนี้คุณ open your iPhone ค่ะคุณไม่ได้ดูคนหน้าตาคนสวยมากใช่ไหม คนสวยควานสวยค่ะ ถ้าคุณไม่มีความสวยกว่าคุณไม่ได้พูดหรอ My FC so many fighting you 啦คนสวยมากมากใช่ไหมให้ฉันดูว่าดูว่า ทำไมคุณไม่มีหน้าตา photo คะ อืม คุณดูไม่ได้คุณเนาะ คุณสวยเหรอจริง คุณสวย you come give you life ให้ฉันดู คุณดูดูคุณเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่คุณดูค่ะ
และพอคลิปดังกล่าวนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยก็มีชาวเน็ตหลายต่อหลายคนได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะบางก็บอกว่าเอาเรื่องบอกแล้วอย่าให้พูดไทยได้ขุยอันไม่หย่องนะพูดเก่งด้วยสิตอนนี้โดนว่าเป็นภาษาไทยเจ็บปวดไหมคะเลิศมากลูกสาวอย่าไปหยองไม่มีคำหยาบแต่เจ็บแสบไปถึงชาติหน้าเลยงานนี้ลูกสาวแม่แจนเอาเรื่องด่าแบบผู้ดีตอบโต้แบบไทยแลนด์สไตล์ใครสอนเนี่ยรู้จักอันอันสิทธิ์ห้วยไรเปล่าคะบางก็บอกนะคะว่าขุยอันไม่ได้หยองนะคะพูดไทยเก่งมากชุดใหญ่ไฟกระพริบเอาละสิเริ่มพูดไทยคล่องแล้ว FC หูชาแน่ตกลงคืออันเป็นคนไทยหรือเป็นคนจีนครับทำไมพูดเก่งขึ้นเยอะเลยนี่ขนาดไม่เก่งภาษาไทยท้าเก่งไฟแลบสุดจริงนางเอก 2025 สู้คนเอาเรื่องโอ้ยลูกสาวได้ใจจริงๆและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับนะคะที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยสาวขุยอันของเราเขาไม่ยอมคนแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมถึงขนาดที่ออกมาฟาดกลับชาวเน็ตกันแบบจุกๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ